โอเคครับตอนนี้พาเด็กๆแวะซื้อของกินนะฮะ ที่ตลาดนัดทุ่งโพนะฮะที่นี่ ตลาดนัดทุ่งโพฮะก็เป็นตลาดนัดทั่วไปฮะ มีของกินผักผลไม้อาหารสำเร็จรูป
พ่อทำไมน้ำมันลึกอ่ะ พ่อทำไม ช่วงนี้มันไม่มีน้ำอ่ะ
แต่น้ำบ่อบ้านเราก็ยังแห้ง ขนาดบ่อบ้านเราก็ยังแห้ง
ทำไมตอนนั้นพ่อบอกว่าไปกับ
เพื่อนพ่อ เพื่อนพ่อ
พ่อจะไปซื้อใส่
อะไรคือ คือ ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่างเก็บน้ำทับลานนะครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงอ่างเก็บน้ำทับลานแล้วในบรรยากาศตอนเย็น 5:30นะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะหาจุดแคมป์ คิดว่าน่าจะไป ตรงนู้นนะฮะตรงที่ กึ่งกลางแม่งเลย ถ้าฝนไม่ตกนะฮะ นี่ก็มีคนมา ตกปลานะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปตั้งแคมป์ตรงนู้นเลย นี่มีชาวประมงด้วยนะ ได้ว่า คุณละ กับลูก นี่เจอคนรู้จักด้วยนะฮะมาตกปลานะ อันนี้เราลงไปข้างล่างนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปแคมป์ตรงโน้นนะ ก็ตอนนี้เราก็ลงมาที่อ่างแล้วนะครับ วิวตรงนี้ เราน่าจะก็จอดแคมป์แถวๆนี้แล้ว คิดว่านะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิศมยะเล่นกินเที่ยวอีกแล้วนะครับตอนนี้เราได้ที่จอดแล้วนะฮะตัวนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นตรง กลางอ่างเก็บน้ำทับลานเลยนะฮะ ตรงนี้โอ้ ได้ที่จอดเหมาะเม้งพอดีเลย เนาะ แคมป์ตรงนี้เป็นเกาะนะที่นี่เป็นเกาะ มันเป็นเกาะออกมาตรงนั้นก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่ หน้าฝนน้ำก็จะไหล แล้วตรงนี้ก็สวยงามนะครับบรรยากาศร่มรื่น ฝั่งนู้นก็เป็นภูเขานะฮะ มีป่าไม้ตอนนี้ชาวประมงก็ นักตกปลานะครับเขาก็ทำการตกปลาอยู่ที่นู่นกันอยู่นะครับมีเรือมีอะไรด้วยตรงนี้ก็ ตอนเป็นเด็กๆนะครับพ่อเคยมาหว่านแหตรงนู้นฝั่งนู้นอยู่ นะครับตอนผมเป็นเด็ก เคยมาหว่านแหฝั่งนู้นนะตอนอยู่ป.2 ป.3 เนี่ยมั้งเนาะขี่รถมาจากตรงนี้นะมากับปู่มากับพ่อนะขี่รถเครื่องเลาะเข้าไปตีนเขา ทำแล้วก็ไปหว่านแหตรงนู้น โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะเซตเต็นท์เซตอะไรกางเต็นท์นะครับนอนที่นี่นะครับวันนี้มา3คนนะฮะมากับเด็ก3คน เป็นเพื่อนกันนะครับ
เด็กสองคนหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์นอนนะครับทุกคน โอเค นี่ตอนนี้กางเต็นท์ออกมานะฮะรอกางหน้าต่างนะเดี๋ยวลมมันจะปลิว แล้วเราก็จะมากางออนนิ่งต่อนะ พอได้หลบแดดหลบฝน หลบหมอก โอ้มีระเบิดด้วยโม มีขี้ด้วยตรงนี้ <laughs> ไม่เป็นไรขี้ควายมันไม่เหม็นเท่าขี้หมา <laughs> นี่ตอนนี้ก็ใกล้ๆน้ำเลยนะ เสียดายเบ็ดเราพังหมดไม่ได้เอามา โอเคเดี๋ยวกางออนนิ่งก่อนนะฮะ ขอบโต๊ะ
ป๊าป๊าได้ลูกมาไหม 130 บาท
ตอนนี้เราก็กางออนนิ่งกางโต๊ะกางเตียง สำหรับนอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูเราก็ พร้อมรับประทานรอให้ค่ำก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเก็บฟุตเทจให้ทุกคน ดูนะฮะก็น้องคนนี้ก็จะเล่นน้ำนะฮะ นี่น้ำก็อยู่ ท้ายเราเลยเนาะ นี่บรรยากาศ ตอนเย็นนะครับตอนนี้น่าจะประมาณ6 โมงนะฮะ6 โมงยัง6 โมงแล้วเนาะ
หมาขโมย
นี่
เฮ้ยเป็นสีฟัน ใคร
พี่ตังก็มานั่งเล่นเกมอย่างเดียวนะ โอเคก็เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะฮะ เหนื่อย คอแห้ง เป๊ปซี่เย็นๆก่อน ก่อนจะทำอะไร แก้วเยติ แก้วเยติเป็นต้ารถก่อนเนี่ย โอ้ย น้ำเป๊ปซี่เย็นๆชื่นใจนะฮะ
พ่อถังขยะ
เก็บขยะดีนะ
ถังขยะ
ฮะ
ถังขยะ
ใส่ถุง
นี่นะ โอ้ย ช่วย
เด็กก็จะรอเล่นน้ำอย่างเดียวเลย โอเคก็เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศตอนค่ำๆอีกทีนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็รอมืดนะฮะรอกินข้าวนะ เดี๋ยวพาเก็บฟุตเทจตอนค่ำๆอีกทีนึงครับผมโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ค่ำพอดีนะฮะ เก็บฟุตเทจอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ได้เยอะหรือเปล่า ยังไงโมโห 6:30แล้ว
ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยว ต้องเดินสายไฟเนี่ย
ต้องครึ่งชั่วโมงอะ
โอเคตอนนี้มืดแล้วนะฮะพร้อมกินยางหมูกระทะเรา
ยอมแล้วยอมแล้ว
พร้อมแล้วนะมืดแล้วนะครับผม ไฟก็สดสดรัว เราก็ใช้โทนฟอร์มครับวันนี้ หรือว่าถ่ายเห็นหรือเปล่านะวันนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งสันอ่างเก็บน้ำนะฮะ มันมีไฟ มีคนมานั่งชิวๆด้วยนะ บรรยากาศนะฮะให้ทุกคนดู สำหรับผมก็ หันหลังให้นะฮะมีห้องน้ำส่วนตัว เมื่อนน้องถ่ายไม่เห็น ก็เดี๋ยวทำอาหารให้เด็กๆกินนะฮะหมูกระทะวันนี้ หมูกระทะเรา
ตอนนี้ชีวิต
พร้อมรับประทาน วันนี้ก็จะนอนขอดคนหนึ่ง
เอโบ
ก็จะนอนขอดพ่อนอนขอด
แล้วขอดไหน
นอนข้างล่าง หมูกระทะของเราหอมๆนะฮะทุกคน ตอนนี้ค่ำแล้วนะฮะหมูกระทะก็เริ่มลงเตาแล้ว นี่เชฟเมนู เชฟแตงโม เอาก่อนเพื่อนเลยนะ หาพี่ตังมา หมูกระทะครับผม
ใครกินสาหร่ายอีกไหม ใครเอาผัก จะ
เอาลงเลย
ลงเลย ลงหมดเลย พี่ตังลินให้หน่อย
เอาอ่ะฉันน่ะ
สามฟอง
น้องทั้งหมดเลยนะของน้องทั้งหมดเลยนะทุกคนห้ามกินห้ามกิน
อะไร
ไข่
ตังช่วยแก้วหน่อย
ไป
ฟังแบบไม่มีโฆษณาคั่นและเล่นตามลำดับใดก็ได้แตะแบนเนอร์เพื่อ
พ่อมีไฟอื่นอีกไหม
มีอยู่ในกล่อง
เรียนรู้เพิ่มเติม
พ่อไฟวงกลมแบบนี้หมดแล้วเหรอ
ลืมไปเลยว่าโกรธ สุดท้ายก็ได้แค่
โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้โห ตอนนี้6 โมงเช้านะฮะ อากาศค่อนข้างดีนะครับ เมื่อคืนหนาวเลย นะครับ ตอนนี้ 20 องศานะฮะ 6 โมง บรรยากาศโคตรดีครับวันนี้ เป็นฤดูร้อนที่อากาศดีมากปีนี้ ก็เดี๋ยวเราจะ กินกาแฟกันนะครับเช้านี้ ใช้ได้ฮะ อากาศดีเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ รอให้เต็นท์แห้งสักหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านเลยเด็กๆก็ยังไม่ตื่นนะตอนนี้ สงสัยอากาศดีนอนดีมากเลย เนาะ เด็กก็นอนอยู่ข้างบนนะฮะผมก็นอนอยู่ข้างล่าง นะแต่ว่าผมนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่เพราะมันหนาว แล้วก็รอเด็กๆตื่นนะฮะเดี๋ยวรอเต็นท์แห้งด้วยพอดี นะครับวันนี้ไม่รีบไปไหน นะบ้านเราอยู่แค่นี้เอง บ้านผมอยู่ใกล้ๆนะฮะ20 โลเองจากตรงนี้ไป โอเคนะฮะก็บรรยากาศวันนี้ก็โอเคมาก นะแดดยังไม่ร้อนอากาศดีเมื่อคืน ไม่ร้อนนอนหนาวอีกต่างหาก ปลายเดือนมีนานะครับผมอากาศยังหนาวอยู่เลยอากาศแปรเปลี่ยนแปรปรวนบ่อยช่วงนี้ นะโอเคครับก็ที่นี่นกเป็ดเยอะมากนะนกเป็ดน้ำ ชาวประมงก็นักตกปลา หวานหงหวานเหนียซะไปหมดเลย นะโอเคครับผมก็เดี๋ยวรอเต็นท์แห้งเสร็จ ก็จะเก็บกลับบ้านเลยใช้เวลาไม่มากนะครับ ตอนนี้เก็บบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินทาง กลับบ้านเลยโอเคเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับ พวกนี้นอนตื่นสายกัน Let's go เราก็กลับบ้านกันนะครับทุกคน โอเค let's go เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กับทีมงาน หน้างอ